สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับแทะโลม
Channel เด้อ <chuckles> เอาปีย่าไง
พี่บอยจ้า
<chuckles>
สลับกันทำไมอะ
เออสลับทำไมอะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสำหรับ่
ใช
แฟนๆนะคะ ชาว
แทะโลมอะเนาะ
จะเรียกว่าอะไรวะ แทะโลมเลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่สิ <chuckles>
แรงมาก แฟนๆชาวแทะโลมนะคะ ที่ติดตามเรานะคะก็สวัสดีปีใหม่ด้วย
อ่ะฮะ
ขอให้สุขภาพแข็ง่แรงเนาะ
ใช
ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์มาก วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกับคอนเทนต์จุกๆแน่เลยนะคะ
อืม
ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ บอกเลยว่าปัวมาก
ปังมาก
แม่จะแบบล้วงลึก จับให้มั่นแล้วก็เขย่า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 
ไม่ใช่นะ <chuckles>
แรงมาก อ่ะอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะ
อ่าฮะ
ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆในปี สองพันยี่สิบสองนี้นะคะแต่ก่อนอื่นก็คือขอสวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับชาวแทะโลม
ใช่ ครับ
Channel ว่ะที่ติดตาม
อ่าฮะ ชาวแทะชาวโลม <chuckles>
ชาวแทะชาวโลมนะคะ ที่ติดตามเรานะคะก็อย่าติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งห่างหายไปไหนค่ะ รอดูคอนเทนต์ดีๆในปี
อืมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หรือปีสองพันยี่สิบสองนี้แน่นอนเลยนะคะ
หรือสองพันยี่สิบสอง
แต่ตอนนี้ไปแล้วขอกินชาบูก่อน
อ่าฮะ บายสวัสดีปีใหม่ครับ